ออกจากจุด พ่อปู่ฤาษีกับสถานที่ปฏิบัติธรรม มีทางเดินก็ ทางเดินทำเป็นบันไดแล้วก็มีราว ราวสำหรับเกาะข้างๆไว้ ครับก็เดิน เลียบเขากลับทางเดิม ก็ได้ปีนป่าย บ้าง ก็โอเคเลยครับ <laughs> ตรงนี้เป็นช่องหินนะครับช่องหินแคบๆ เดินนิดเดียวครับก็ถึงทางออกแล้ว ตรงนี้มุดเถาวัลย์ โอ้บรรยากาศดี ครับแล้วก็ มามุดตรง พญานาค ที่ยังสร้างไม่เสร็จอีกหนึ่งที โอ้ โอเค นี่ครับออกมาแล้ว ครับ ขอบพระคุณครับ